สวัสดีครับ เวลาเราอ่านข่าวอ่านบทความเยอะแยะไปหมดเนี่ย เคยนึกสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ อ่านไปตั้งเยอะ แต่ทำไมเหมือนเราไม่ได้เข้าใจอะไรมากขึ้นเลย ถ้าเคยรู้สึกแบบนั้นแล้วก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวิธีอ่านแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นการอ่านเพื่อสร้างปัญญากันครับ ซึ่งมันจะทำให้เรามองเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวอักษรได้เลย คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสืออ่านบทความอะไรต่างๆ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คืออ่านให้รู้เรื่องใช่ไหมครับว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไง แต่ถ้าผมจะบอกว่าการอ่านเนี่ยมันทำได้มากกว่านั้นล่ะครับ มันเป็นเครื่องมือที่แบบโหทรงพลังมาก ที่จะช่วยให้เราเข้าใจไปถึงแก่นเลยว่าทำไมสังคมมันถึงเป็นแบบนี้ หรือแม้กระทั่งทำไมเราถึงรู้สึกกับข่าวบางข่าวเป็นพิเศษ การอ่านพาเราไปถึงจุดนั้นได้จริง ๆ ครับ และนี่ก็คือแผนการของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มจากการปรับมุมมองการอ่านกันก่อนเลย จากนั้นเนี่ยผมมีเครื่องมือเด็ด ๆ มาแนะนำ2ชิ้น แล้วเราจะมาลองใช้จริงกันเลยนะครับ กับเคสข่าวน่าสนใจ แล้วค่อยมาสรุปกันว่าทั้งหมดนี้มันจะเปลี่ยนวิธีอ่านของเราไปได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการอ่านครับ จากที่เราเป็นแค่ผู้รับข้อมูลเฉยๆ มาเป็นนักวิเคราะห์ที่พร้อมจะตั้งคำถามกับทุกอย่างที่ผ่านตา ลองดูภาพนี้เทียบกันนะครับ ชัดเจนมาก ฝั่งซ้ายเนี่ยคือการอ่านแบบเดิมๆที่เราคุ้นกัน คืออ่านเอาเรื่อง อ่านเพื่อรับข้อมูลเฉยๆ แต่ฝั่งขวาครับ นี่คือสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้ คืออ่านเอาปัญญา ซึ่งหมายถึงการเข้าไปคุยกับตัวบทความเลยนะ ไปถกเถียง ไปตั้งคำถาม เพื่อสร้างความเข้าใจชุดใหม่ขึ้นมาด้วยตัวเองครับ และนี่คือ keyword ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ บทความไม่ใช่ปรากฏการณ์อยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ บทความที่เราอ่านเนี่ย มันก็เหมือนรอยนิ้วมือที่เจอในที่เกิดเหตุ มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะ แต่มันไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ทั้งหมด หน้าที่ของเราคือเป็นเหมือนนักสืบครับ ที่ต้องใช้รอยนิ้วมือเนี่ยสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่ หรือระบบที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังจริง ๆ เอาละครับ มาดูเครื่องมือชิ้นแรกกันเลย ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จัก 5W1H กันดีอยู่แล้ว ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ทำไม อย่างไร เบสิกมาก ๆ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาอัปเกรดมันกันครับทำให้มันกลายเป็นอาวุธสำหรับวิเคราะห์ขั้นเทพไปเลย ดูตารางนี้สิครับ เห็นความต่างชัดเลยใช่ไหมครับ อย่างคำว่า who เนี่ย ปกติเราก็จะถามแค่ว่าใครอยู่ในเรื่องบ้าง แต่อัปเกรดปุ๊บ เราจะถามว่าแล้วเสียงของใครล่ะ ที่หายไป ใครที่ไม่ได้ถูกพูดถึงในเรื่องนี้เลย หรือคำว่า why จากที่ถามแค่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิด กลายเป็นทำไมคนเขียนถึงเลือกที่จะเขียนเรื่องนี้ตอนนี้ เขามีเจตนาอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า แค่นี้เองครับ มุมมองเราเปลี่ยนไปเลย มาถึงเครื่องมือชิ้นที่ 2 กันครับ ถ้า 5WH เมื่อกี้มันเหมือนการใช้มีดผ่าตัด แงะดูโครงสร้างข้างในของบทความ Why Lettering เนี่ยมันจะเหมือนสว่านเลยครับ ที่เราจะใช้เจาะลึกลงไป ลึกลงไปให้ถึงรากของปัญหาจริง ๆ แล้วมันจะช่วยให้เราเห็นเลยว่าปัญหาสังคมใหญ่ ๆ มันเชื่อมกับชีวิตและความรู้สึกของเราได้ยังไง วิธีการก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ เราเริ่มจากเรื่องจริงที่เห็นในบทความ แล้วก็แค่ถามทำไมไปเรื่อยๆ สัก 4-5 รอบ ทุกครั้งที่ถามว่าทำไมเนี่ย มันจะพาเราดำดิ่งลงไปทีละชั้นๆ จากแค่เรื่องผิวเผินไปสู่ความเชื่อ ค่านิยม และสุดท้ายเนี่ยจะไปเจอกับอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นตัวขับเคลื่อนทุกอย่างอยู่เบื้องหลังเลยครับ โอเคครับ ทฤษฎีพอแล้วได้เวลาลงสนามจริงกันแล้วครับ เราจะมาลองใช้เครื่องมือ 2 ชิ้นนี้กับเคสที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือบทวิเคราะห์เรื่องประชานิยมในการเมืองไทยครับ บทความที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างเนี่ยมาจากเว็บไซต์ประชาไทนะครับ ผู้เขียนเขาเสนอประเด็นไว้น่าสนใจมาก เขามองว่านโยบายประชานิยมของคุณทักษิณเนี่ยมันเปลี่ยนไป จากสมัยก่อนที่ถูกมองว่าเป็นแนวซ้ายคือเน้นช่วยคนส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้มันเริ่มจะเอนไปทางขวาหรือเปล่า คือไปเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนมากกว่า อันนี้คือข้อถกเถียงหลักของบทความนี้นะครับ เอาละครับ มาลองเครื่องมือแรกกันเลย 5W1H ฉบับอัปเกรด คำถามคือ จากบทความนี้เสียงของใครที่หายไปครับ เราได้ไม่ยินเสียงของใครเลย ลองนึกตามนะครับ เสียงที่อาจจะหายไปก็เช่น 1 เลยเสียงของชาวบ้านจริง ๆ ที่เขาอาจจะอยากได้นโยบายพวกนี้ก็ได้ คือบทความนี้เป็นเสียงของนักวิชาการที่มาวิเคราะห์แทนเขา 2 ก็ต้องเป็นเสียงของฝั่งรัฐบาลเองที่จะมาให้เหตุผลอีกมุมหนึ่ง และ 3 เสียงของกลุ่มทุนหรือนักลงทุนที่เกี่ยวข้อง พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราจะรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ บทความนี้เป็นแค่มุมมองหนึ่งเท่านั้นนะ ยังไม่ใช่ภาพทั้งหมด ทีนี้มาลองใช้ Why Laddering กันบ้าง ดูตัวอย่างนี้นะครับ เราเริ่มจากคำถามง่าย ๆ เลย ทำไมนโยบายคาสิโนถึงถูกผลักดัน คำถามแรก ๆ ก็คงเป็น ก็เพื่อหารายได้เข้ารัฐ แต่เราไม่หยุดแค่นั้นครับ ถามต่อ แล้วทำไมต้องรีบทำขนาดนั้น คำตอบก็อาจจะเป็น อ๋อ เพื่อโชว์ผลงานเร็วๆ จะได้สร้างความชอบธรรมทางการเมือง ถามลึกลงไปอีก แล้วทำไมผลงานเศรษฐกิจมันถึงสำคัญเบอร์นั้น และนี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์คำตอบมันอาจจะพาเราไปถึงรากของปัญหาเลย ก็คือ เพราะปัญหาปากท้องครับ ความรู้สึกไม่มั่นคงทางการเงินของผู้คน เห็นไหมครับ จากเรื่องนโยบายคาสิโนเรื่องเดียว เราขุดลงไปจนเจอความรู้สึกของผู้คนที่ขับเคลื่อนปรากฏการณ์นี้อยู่ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ จะเห็นเลยว่าเป้าหมายของการอ่านแบบที่เราคุยกันวันนี้ มันไม่ใช่แค่การอ่านเพื่อทำความเข้าใจว่าคนเขียนพูดอะไร แต่มันคือการอัปเกรดตัวเราเองนี่แหละครับ จากคนอ่านธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นนักวิเคราะห์ที่เข้าใจโลกรอบตัวได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย หัวใจของมันจริง ๆ เลยนะ คือการเชื่อมจุดครับ มันคือการเชื่อมความรู้สึกส่วนตัวของเราอย่างความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมช่วงนี้เศรษฐกิจมันฝืดจัง ให้เข้าไปเจอกับโครงสร้างใหญ่ ๆ ของสังคม เช่น ปัญหาความเหลื่อมล้ำพอเราเชื่อมได้ปุ๊บ เราจะเข้าใจทันทีว่า เออ ปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวนะ แต่มันเป็นผลมาจากระบบอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่านั้น สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เป้าหมายจริง ๆ ของการอ่านแบบนี้ อาจจะไม่ใช่การไปหาคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว แต่คือการที่เราได้ฝึกฝนตัวเองให้ตั้งคำถามได้คมขึ้น ลึกขึ้น และนั่นแหละครับคือปัญญาที่แท้จริงที่จะอยู่กับเราไปตลอด